ค่ะขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำฝนพารวยค่ะค่ะมื้อนี้แอดกับพาพี่น้อง FC มาอยู่ ที่บ้านพ่ออู๊ดนั่นเองเนาะค่ะพี่น้อง FC พ่ออู๊ด คนฝันแม่นค่ะพี่น้อง FC ค่ะตัวเลขแนวทางของเพิ่นก็จะเป็นความฝันเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะงวดวังหันนี้เพิ่นก็ซุยตัวเดียวค่ะพี่น้อง FC เพิ่นบอกมา41เนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะมันออก42เนาะค่ะงวดนี้ขอแก้ตัวใหม่ค่ะพี่น้อง FC เพิ่นว่าค่ะค่ะถ้าเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเฮาค่ะ ทางช่องของเฮาก็เสนอเป็นเพียงสื่อกลาง เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะ ค่ะก็มารับชมรับฟังนำกันค่ะตัวเลขแนวทางความฝันของพ่ออู๊ดนั่นเองค่ะ พี่น้อง FC ค่ะสวัสดีค่ะพ่ออู๊ด
สวัสดีครับ
ค่ะ โอ้ยไอ้งวดวังหันนี่เสียดายหลายเนาะพ่ออู๊ดเนาะ
โอ้ยจังหวะ
โอ้ย 41ว่าซั่น
แต้มเดียว แต้มเดียว
ตัวเดียว ตัวเดียวคักแน่ยังวะ บาดนี้ได้ยินข่าวว่าฝันอีกแล้วว่าซั่น
เออฝัน
ฝันอีกแล้วบาดนี้งวดนี้ก็คือแก้ตัวใหม่เนาะพ่ออู๊ดเนาะ
แก่ตัวใหม่
งวดวังหันนี่วิทย์ตัวเดียวเท่านั้น ค่ะเป็นจังได๋น้อความฝันบาดนี้พ่ออู๊ด
แก่ตัวใหม่งวดนี่ โอ้ยฝันว่ามาบอกคือเก่าละ
มาบอกคือเก่า
มาบอกเพิ่นให้มาบอกคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้ผู้หญิงผู้ชายค่ะมาบอก
ผู้หญิงคือเก่าหั่นล่ะ
ผู้หญิงคือเก่าผู้หญิงเฒ่าคือเก่าบ่ค่ะ
เฒ่าคือเก่า
โอ
ลองเบิ่ง้
สิแม่นเจ้าที่เจ้าทางผู้ปกปักรักษาอยู่บ้านพ่ออู๊ดนี่บ่จัก
ผู้หญิงหนึ่งเขาสิถืออยู่บ่จักแหล้วซื้อขึ้นถือลงเนาะ
แม่นอยู่ค่ะผู้ซื้อขึ้นซื้อลงก็ถูกคือว่านั่นล่ะเพราะว่าเลขมันก็แค่ไอ้แต้มเดียว โอ้ เป็นตาเสียดายเนาะพ่ออู๊ดเนาะบ้านนี้เอาเนาะแก้มือใหม่เนาะพ่ออู๊ดเนาะ
แก่มือใหม่เบิ่งมื้อนี้
มื้อนี้เอาใหม่ว่าซั่นเออสดๆร้อนๆเลยบาดนี้มื้อนี้
เป็นจั่งใด
ค่ะ
ฝันดีอยู่เด้ล่ะคืนนี้
ฝันดี
ฝันว่าได้จับปลาอีกไหม
โอ้อันนี้คือสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้เลย โอ้ฝันว่าได้จับปลา
ฝันเลขคืนก่อน มาเสียงเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้จับปลาอยู่
โอ้ฝันเลขนั่นก่อนหน้านี้แล้ว บาดนี้ก็คือเสี่ยงเบิ่งเลขที่โตความฝันที่ได้มา
ฝันว่าได้จับปลาเมื่อคืน
บาดนี้ก็ได้จับปลา โอ้ ฝันว่าได้จับปลาได้หลายบ่ปลาพ่ออู๊ด
หลายเนาะ
เต็มของเลยว่าติ
เป็นกะละมัง
เป็นกะละมังโอ้ยอย่าว่าแต่ของเถอะของน้อยโพดบาดนี้ โอ
เอากะละมังใส่
้ เต็มกะละมัง
พวกปลาดุกฮะ
โอ้ส่วนมากสิเป็นปลาดุก
เป็นปลาดุก
ปลาดุกโอ้ บาดนี้ อันคัน คือว่าตัวเลขความฝันนี่พ่ออู๊ด ฝันว่าตัวใดน้อตัวเลขบาดนี้
067
067 ให้3ตัวอีกแล้ว
3ตัว
โอ้แต่ว่าเขาเจ้าแวะมาร้านพ่ออู๊ดว่าหันก็ว่ามันสิมีศูนย์เนาะว่าหันนี่เนาะเพิ่นก็บอกอยู่
นี่เขาเจ้าว่าเพิ่นเนาะมันก็เข้ากันอยู่ตัว067
067บาดนี้พี่น้อง FC
ก็หมุนเอาคือเก่าหั่นล่ะ
หมุนเอาก็คือตัดเหรียญเอาคือเก่า
ตัดเหรียญคือเก่า
ตัดเหรียญเอาคือเก่า
แต่เน้นๆก็67คือเก่าหั่นล่ะ
ก็คือ 67เน้นให้67
เน้น67
เน้นให้67เด้อบาดนี้พี่น้อง FC
แต่ระวังมันกลับหัวล่ะ
เออเก้ากับ6ตัวเดียวกันเนาะ
เออ
โอ้ระวังกลับหัวนำว่าซั่นพี่น้อง FC อันนี้เพิ่นก็บอกมาเด้อระวังกลับหัวบาดนี้พี่น้อง FC มันก็เป็นไปได้เนาะพ่ออู๊ดเนาะ
เป็นไปได้
มันตัวเดียวกันแหล้วเนาะ
แต่ว่าสิกลับยากดอกเบิ่งทรง
กลับยากแม่นบ่แต่หั้นสิกลับยาก
กลับยากอยู่ เพราะว่ามันฝันดีไหม
แต่หั้น โอ
น่าจะเป็นตัวตร้งแหละ
เนาะคันว่าฝันว่าได้ปลาเป็นกะละมังปานนั้น โอ้มันก็น่าลุ้นเนาะพ่ออู๊ดเนาะบาดนี้เนาะ
น่าลุ้นน่าลุ้น
น่าลุ้น บาดนี้แก้มือคักๆแน่ๆนี่แหล้วเนาะพ่ออู๊ดบาดนี้
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เออบาดนี้งวดว่าหันจั่งได้แต้มเดียว โอ้ยเว้ากันเท่าซุมื้อนี่ว่าเสียดายหลาย ฝันคักฝันแหน่
ที่ใดบ่เศร้ายังว่า
ผู้เก่าก็มาบอกอีกบาดนี้ มันก็อยากให้ได้นั่นแหล้วพ่ออู๊ด ฟังเบิ่งแล้วนี่
คิดว่าจั่งซั่นล่ะเดี๋ยวนี้
เออเพิ่นก็วนว่าสิมาให้โชคอยู่เรื่อยก็ว่า
โอ้ ตำได้แม่มื้อนี้ยังว่า
โอ้ <laughs> มื้อนี้ก็แก้ตัวใหม่เนาะ
เออตำสามตัวได้แม่มื้อนี้
ค่ะมื้อนี้ก็โอ้ยมารอคิวพ่ออู๊ดกว่าเพิ่นสิว่างเด้อบาดนี้พี่น้อง FC บ่แม่นว่าเพิ่นว่างให้ง่ายๆเด้อบาดนี้ก็คือเพิ่นเป็นช่างตัดผมนำช่างซ่อมรถนำบาดนี้ บาดนี้ก็คือลูกค้าเพิ่นมาเรียงคิวตัดผมนำเป็นสายเลยมื้อนี้แต่อัน6โมงเช้าเนาะพ่ออู๊ดเนาะ
เออแต่6 โมง
ตั้งแต่เท่าตอนนี้บาดนี้เพิ่นก็เลยมาถ่ายคลิปให้ก่อนเพิ่นว่าเดี๋ยว ไอ้พี่น้องสิซื้อบ่ทันเพิ่นว่าพี่น้อง FC ซื้อบ่ทันกันเพิ่นว่า
เทื่อมันมีโชคนำกันเนาะ
หามีโชคนำกันเพิ่นว่าก็เลยเพิ่นก็เลยบอกลูกค้าว่าให้นั่งท่าก่อน ลูกค้าไอ้เด็กน้อยนักเรียนเนาะพุ่นน่ะไปถ่ายเทิงกกบักยมพุ่นบาดพี่น้อง FC
<laughs>
เพิ่นก็เลยปีนบักยมถ่าอยู่พุ่น ก็เลยมารอคิวตัดผม โอ้067แม่นบ่067เด้อบาดนี้พี่น้อง FC 3ตัวแข็งๆพี่น้อง FC บาดนี้
เน้น 67 เน้น67
เน้น67ให้เป็นพิเศษ แต่ว่าก็ระวังมันกลับหัวแต่ว่าหั้งสิกลับยากอยู่ดอกว่าซั่น
กลับยากอยู่
สิกลับยากอยู่ โอ้แต่ว่าก็แปลกเนาะพ่ออู๊ดเนาะที่ว่าเพิ่นมาเข้าฝันว่ามาบอกเลขประจำนี่เนาะ แต่ว่าบ่เห็นหน้าเห็นตาบ่พ่ออู๊ดหรือจั่งใด
บ่มีแต่เสียง
มีแต่เสียง มีแต่เสียงหั้งรู้ว่าเสียงผู้หญิงเฒ่า โอ้มากระซิบข้างหู เมื่อคืนก่อน ฝันเลขนี่เมื่อคืนก่อน
คืนก่อน
แต่หังเมื่อวานนี่แอดมินก็มาหาพ่ออู๊ดแล้วรอบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง FC ช่วงแลงพ่ออู๊ดก็เลยว่าโอ้ยอั่นขอเสี่ยงเลขมันก่อนเด้อว่าฝันแล้ว บัดทีนี่จั่งใดบัดทีนี่ฝันเมื่อคืนนี่สดๆร้อนๆว่าได้ปลาเป็นกะละมัง ของบ่เอาแล้วของมันน้อยโพดว่าซั่น
<laughs> น้อย
โอ้ได้จับปลาได้มาเป็นกะละมังบ่ทนกินแล้วเนาะบาดนี้เนาะบาด
โอ้ยคักอยู่ดอก
โอ้ก็โอ้ฝันดีแรงพ่ออู๊ด
คิดว่าสิถูกอยู่มื้อนี้
จับปลา จับปลามันก็บ่ตีเป็นแปดเป็นหยังเลยบ่พ่ออู๊ด
บ่ได้ก็เอาตามเลขเนาะ
เอาตามเลขที่เฮาเสี่ยงแล้วเนาะเพราะว่าเฮาเสี่ยงเลขเนาะ
ตามเลขที่เราเสี่ยง เฮาบ่ตีเป็นตัวเฮาฝันเป็นตัวเฮาบ่ได้ตีเอาจังซั่น
เออ ก็คือเนาะเฮาในกรณีเฮาเสี่ยงเลขเนาะ
อืม อืม
เฮาก็เลยเอาเป็นตัวเลขที่เฮาเสี่ยง
อืม
โอ้แม่นอยู่พ่ออู๊ดคืออยู่เด้อล่ะสามตัวแข็งๆโอ้หน่อยเด้อบาดนี้สิมาบอกสามตัวปานนั้น
อืมเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง <laughs>
งวดว่าหันนี่ก็สามตัวก็ตัวเดียวแต้มเดียว เสียดายหลาย
ผิดตัวเดียวเนาะ
เออเพิ่นก็บอกแอดมินอยู่เพิ่นก็เน้นให้41 41เพิ่นว่า
อา
ว่าหันนี่ บาดนี้เลขออกมาโอ้ยว่าซั่นเหลือใจหลายว่าซั่นพ่ออู๊ดว่า
<laughs>
บ่ได้ขึ้นแต้มลงแต้มเลยว่าซั่นบ่ได้ซื้อขึ้นซื้อลงเลยว่าซั่น
เออ
บาดนี้งวดนี้โอ้ยปลาเต็มกะละมังเนาะพ่ออู๊ดเนาะ
อืม
โอ้คิดว่าบ่พลาดดอกแม่นบ่พ่ออู๊ด
อืมบ่พลาด
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์พ่ออู๊ดคิดว่า
ฮ้วยว่าเต็มร้อยอยู่หั้นแหล้ว
เต็มร้อยเลยบาดนี้ 100%เด้อพี่น้อง FC บาดนี้
เออ เออ 67 76กลับเอา
โอ้6776กลับเอาแต่ว่าศูนย์นี่บ่ค่อยมักสมบ่พ่ออู๊ด
อืม อืม มันคันมามันสิมาเบิดสามมันนะ067ไปโลดน่ะเออ
โอ้คันมาคันมีศูนย์นำต้องมาเบิดสาม
เออ
โอ้คันเป็นสองตัวนี่7 76 67โอ้เน้นให้เลย
เออ อืม
มักเป็นพิเศษเลย
แต่ผู้มักกันก็กันไว้บ่เป็นหยัง
แม่นค่ะแม่นค่ะผู้
อืมคิดว่ามันสิเข้าอยู่หั่นน่ะมันจะมันสิ
เนาะคันผู้กันไว้ก็ตัดเลน
อืม ตัดเล่น
มัน0770 0660เนาะ
มันก็บ่หลายโต เออ
มันบ่หลายตัวมันตัวเลขให้มาแค่ หางเดียวสามตัวแค่นั้น
เออ
โอ้ ให้เลขท้ายสามตัวมาเลยบาดนี้
อืม
ก็พิจารณาเป็นแนวทางเนาะพ่ออู๊ดเนาะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง ค่ะบาดนี้แอดมินก็สิบ่รบกวนพ่ออู๊ดแล้วเด้อบาดนี้เพิ่นตัดผมต่อเด้อค่ะบาดนี้
อาๆๆๆเออ
ค่ะก็สำหรับไอ้ตัวเลขแนวทางก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่ออู๊ด
ๆอาก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้แต่มีโชคเออ
ค่ะค่ะ
ได้นำกันเบิ่ง
สาธุหลายๆค่ะพ่ออู๊ด
คันมันเข้า
ค่ะ ค่ะพี่น้อง FC ตัวเลขแนวทางของพ่ออู๊ดเนาะค่ะพี่น้อง FC เป็นตัวเลขความฝันกับคนเก่าค่ะมาบอกเพิ่นก็สิแม่นเจ้าที่เจ้าทางอยู่บ้านเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง FC ก็เป็นผู้หญิงเสียงผู้หญิงเฒ่าว่าซั่นพี่น้อง FC ก็คือมาให้โชคให้ลาภกับเพิ่นเป็นประจำเนาะค่ะพี่น้อง FC บอกซุงวดค่ะงวดบ่หันนี่เสียดายหลายค่ะพี่น้อง FC บอกไอ้41เนาะค่ะมันออก42ก็ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ก็607ค่ะพี่น้อง FC ให้มา3ตัวเน้นๆแข็งๆค่ะพี่น้อง FC แต่ว่าตัวเน้นตัวมักพ่ออู๊ดนี่สิ6776เด้อพี่น้อง FC บัดที่นี่เพิ่นมีเน้นมีมักมาให้นำเนาะค่ะพี่น้อง FC ก็พิจารณาเป็นแนวทางนำกันค่ะพี่น้อง FC ตัวเลขแนวทาง ค่ะทางช่องของเฮาก็เสนอเป็นเพียงสื่อกลางเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะพี่น้อง FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้อง FC ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนำกันค่ะ ในคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อค่ะ มีโชคมีชัยสุผู้สุคนค่ะ เป็นเศรษฐีเงินล้านสุผู้สุคนค่ะ พี่น้อง FC ค่ะคลิปนี้แอดก็ขอลากันไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้าค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ